หลายคนถามนะครับ ต่างชาติกับต่างด้าวแตกต่างกันอย่างไรนะฮะ ต่างชาติกับต่างด้าวแตกต่างกันอย่างไร ต่างชาติมาเดี่ยวๆมาคนเดียวมี work permit มาทำงานเป็นครูสอนหนังสือ หรือเป็นพม่าก็ได้เป็นลาวก็ได้มาขายแรงงาน แต่ต่างด้าวจะไม่มี พาสปอร์ตมาเป็นล็อต มาโดย เอ็ม โอ ยู การจัดหางาน ต่างด้าวเนี่ยจะมาแบบ ร้อยคนพันคนนะครับ แล้วต่างชาติซื้อได้ไหมต่างด้าวซื้อได้ไหมแตกต่างกันแบบไหน ต่างชาติต้องใช้คนไทยค้ำไหมนะฮะตอนนี้แสงอรุณจัดให้เลยนะครับ ทั้งต่างชาติและต่างด้าวไม่ต้องใช้คนไทยค้ำและตะเข็บชายแดนขอบประเทศทั้งหลายนะครับ บัตรชมพู บัตรประชาชนเลขศูนย์นำหน้านะ ไปที่ไหนไม่มีคนเอานะเฮียเทพเอา นะครับ บัตรชมพูแล้วพม่าลาวมอญได้หมดนะไม่ว่าคุณจะเป็นต่างชาติหรือต่างด้าวเอาแล้วทำยังไงครับเฮียต้องมีใบขับขี่ไหมใบขับขี่ไม่ต้องมีด้วย เอาใช้อะไรครับเฮีย ใช้ work permit ขอให้ work permit ตรงกับอาชีพที่ทำอยู่ มีประกันสังคมชัดเจนตรวจสอบได้ ถ้ามีคนไทยค้ำก็ดี แต่ถ้าดาวเยอะอยู่แล้ว อย่างเมื่อกี้บอกว่าจะดาวหลายหมื่นเนี่ย ไม่ต้องใช้คนไทยค้ำแล้วออกรถคนเดียวได้เลยนะฮะ นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็นบัตรประชาชนที่เป็น ต่างเป็นทะเบียนศูนย์ เป็นบัตรชมพูก็ได้ หรือ พาสปอร์ตบัตรประชาชนพม่าพาสปอร์ตก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ work permit ที่ทำงานที่นี่แนบสลิปเงินเดือน ประกันสังคม จบซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำแต่ถ้ามีคนไทยค้ำอีกหนึ่งคนก็ง่ายขึ้น ใบขับขี่ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่จำเป็น นะครับ มีรายได้ผมสักนิดหน่อยจัดไปเลยนะครับ ต่างชาติกับต่างด้าวแตกต่างกันอย่างไร และออกรถได้ไหมนะแสงอรุณจัดให้ นะครับ มาได้เลยครับพี่มาได้เลย เอฟ ซี ทุกคนนะ